Hello สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม Estate Agent Simulator กับมิสเตอร์ประยุทธ์ <laughs> นะครับผมกับ part ที่ 4 กันแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้อาจจะได้ยินเสียงซาบ้างนะเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่าที่บ้านผมฝนตกหนักเลยฮะเมื่อวานผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปด้วยนะโอ้เพราะว่าฝนมันตกด้วยเหรอครับอ๋อป่าผมไปร้องเพลงคาราโอเกะแล้วเจ็บคออะ และในวันนี้นะครับเราก็จะมีพื้นที่ 3 หลังให้เราเก็บตังค์กันแล้วนะครับเพราะงั้นไปกันเลยละกันนะถนนสุขุมวิทดินแดนโดตังว่าแต่รถผมหายไปไหนแล้ววะ รถบรรทุกผมจอดไว้ไหนอะ จอดไว้ตรงนู้น ฝั่งนู้นนะ จอดไว้ทำบ้าอะไรวะนั่นแล้วก็ อันนี้ 4,000 ครับพี่กล้าดียังไงมาจ่ายค่าเช่าตอนนี้ไม่ได้ฉันจะให้เงินคุณทีหลังอดทนหน่อยนะเอาละชิบหายแล้วกูเริ่มมาแล้วสินะก็ได้ฉันให้วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเพราะไม่งั้นปืนที่ติดฝาผนังอยู่ที่บ้านฉันจะได้เอามาใช้กับแกน่ารอหน่อยให้เวลาก็ได้ ไว้พรุ่งนี้เจอกันอีกทีถ้าเกิดยังไม่ครบ 8,000 นะเชี่ยเอาละปัญหาเริ่มมาแล้วจังหวะนี้อุ้ยฟ้าร้องด้วย เหมือนแมวร้อง อันนั้นมันขักสลิดนี่ว่ะแล้วก็พี่ครับ 4,200 อย่าเหมือนกับบ้านหลังนู้นนะพี่หวัดดีกับพี่ค่าเช่าไว้พร้อมยังฉันก็เลยกระจาย โอเค อย่างน้อยหลังนี้ก็ได้ไม่อุบอิบอุบอิบเหมือนอีบ้านนู้นแต่ว่าจำไว้เลยว่าฉันให้แค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นผมรู้แล้วว่าทำไมมันถึงต้องมีทนายครับ โอเคชัดเจน <laughs> มันจะมีสำนักงานนี่ไงการจ้างทนายความอ่ะประมาณว่า ทนายไอ้บ้านหลังนู้นมันไม่ยอมคืนตังค์ผมอ่ะนี่ไงคุยได้โอ้ชุดดวาสทำไมแกไม่คุยกับฉันภาษาอังกฤษสุดดวาอัสมริกาแก เดี๋ยวเจอกันอีกที ฉันจะเอางานหนักๆมาให้แกซะเลย <laughs> เว้ยเอ้ยนี่ไงแปลไทยคือมันแปลเป็นภาษาอื่นอีกแล้วอะแล้วก็ใช่ลืมดูวันนี้เนี่ยมีการแข่งขันด้วยเสียดายนักแข่งมือฉมังอย่างผมนี่ไม่มีรถซะด้วยสิเดี๋ยวรอฉันไปซื้อรถมาสักคันก่อนนี่ค่าเช่าโอ้ขอบคุณดีไม่เชิดคนนี้ เย้แล้วก็มีเมลใหม่อีกแล้วเมลอะไร อะไรเข้ามาอีก รถคันใหม่ อีกแล้วอ่ะกี่คันแล้วเนี่ยอุ๊ยรถติด ไม่ใช่เพราะฉันใช่ไหม คงไม่ใช่ใช่ไหม คุณตำรวจผมก็ขับบนถนนคนเดียว <laughs> โคตรเชี่ยแล้วรถติดอะไรเนี่ยแอร์ขยับขยับ เอ้าไม่ยอมขับด้วยรถติดเพราะกูเนี่ยขอโทษ แล้วเดี๋ยวผมมีอยู่ 36,000เนี่ยผมจะซื้อบ้านอีกสักหลังหนึ่งด้วย นะครับอันนี้ 19,000 หุ้ย ราคาดี 19,000 วันนี้วันศุกร์อุ้ยแต่ว่าต้องรออีกประมาณอีก5วันเลยถึงจะมีประมูลของในโกดังอ่ะเหมือนจะถูกกว่าไหมว่าผมว่าจะเอาเฟอร์นิเจอร์มาแต่งบ้าน อันนี้ขอต่อสักหมื่น 5,000 ถูกไป 16,000ละครับได้16,000ลดไปเฮีย 2,000 กว่า เหลือ 20,000 แล้วก็ตอนนี้เราก็มีบ้าน3หลังแล้วนะครับ perfect เก็บกวาดขยะก่อนเลย รีบเก็บเลยครับเพราะว่าเราจะได้มีเวลาว่างๆคราวนี้เราก็มีบ้าน4หลังแล้วนะครับอยู่ในครอบครองรอเก็บตังค์แบบอร่อยๆอิ่มๆเลย แถมเป็นบ้าน2ชั้นซะด้วยน่าจะปั่นราคาได้ดีนี่ไงไอ้หลังๆเนี่ยมันเช่าได้อยู่ที่ 3,200 แล้วนะครับเนี่ยทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆเองเอ้ยเริ่มต้นใช้ได้ถ้าเกิดฉันติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ราคาแพงเข้าไปด้วยนี่ผมว่ามีแตะถึงประมาณ 6,000 นะการคำนวณของฉันเนี่ยประมาณนั้นแหละอาจจะ 6,000 ก็เป็นได้ นะครับเอาละเสร็จแล้วก็มีเก้าอี้อยู่1ตัวขอมาก่อนเลยเกินๆแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะเพิ่มตังค์ไม่เท่าไหร่มั้งขอดูหน่อยนะ เพิ่มมา45 บาทเล็กน้อยก่อนก็ได้ งั้นไอ้บ้านหลังๆเนี้ยผมว่าราคามันค่อนข้างได้ราคาดีอยู่นะเพราะงั้นผมว่าเดี๋ยวเราไป ซื้อเฟอร์นิเจอร์ราคาแพงเลยละกันไหนๆก็ไหนๆแล้วเฟอร์นิเจอร์อันนี้ผมจะลงทุนแบบแพงๆไปเลยนะเพราะไอ้บ้านหลังๆนั้นมันเป็นบ้าน2ชั้นแถมราคาเป็นหมื่นเกือบ 20,000 แน่เพราะงั้นเจ๊ผัดกะเพราครับไม่มีขายมีเฟอร์นิเจอร์มึงจะเล่นมุกนี้อีกนานไหมเอาโทษแหมขำๆก็เห็นเจ๊ทำหน้าบึ้งอันนี้500แต่ถ้าเรารอ ไม่ได้มันรอไม่ได้นะสิเราเช่ามาแล้วอ่ะ ผมกะว่าจะรอให้มันเป็นวันประมูลของอ่ะแล้วค่อยซื้อเฟอร์นิเจอร์ในตู้คอนเทนเนอร์แต่ว่า ไม่เอาแล้วละกันถ้างั้นไหนๆก็มาร้านแล้วเอาเตียง1,100ไปเลยเครื่องซักผ้า 1,500 เดี๋ยวนะซื้อบ้าข้างเกินพี่ใจเย็นๆนะ เอาแบบถูกๆมันก็ได้นี่100อะไรงี้ คืนซื้อแบบเป็นพันหมดนี่อุ้ยนี่ไงเครื่องชงกาแฟที่เราไปประมูลได้อะนี่ไงราคา1,100แถมไอเนี่ยเครื่องปิ้ง ก็ 2,000 เอง โอ้ก็แสดงว่าไอการประมูลราคาที่เราประมูลเมื่อครั้งก่อนเนี่ยผมว่าคุ้ม ถือว่าคุ้มครับถือว่าคุ้ม นะตอนนี้ก็ซื้อรัวๆยับยับเชียร์แทบอ้วก <laughs> ไอตอนนี้แทบอ้วกแล้วอะเก็บตังค์ไว้ประมูลหน่อยก็ดีเอ้ยแต่ว่าพรุ่งนี้เราก็ได้ตังค์แล้วอะเราก็ได้เงินทุนเพิ่มเพราะงั้นก็เอาจาดเต็มมันซะหน่อยนะแล้วก็ไอโซฟาสีฟ้านี่ไง 1,100 ไอเนี่ยเราก็มีด้วยจากเมื่อครั้งก่อนเนี่ยที่เราไปประมูลเตียงซื้อไปแล้วแล้วก็ตู้เย็นอีกสักเครื่องพอแล้ว จ่ายทีเป็นพันแทบแห้งขนเอาไปเก็บแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะประกาศขายผมจะขายบ้านแพงๆสักหลังนึงนะครับก็คือไอ้หลังที่จะขายนี่แหละนะเอาแบบแพงๆไปเลย ใช่เพราะว่า ฉันคิดว่ามันน่าจะถึงเวลาที่จะรีดไถตังค์ <laughs> คนที่จะมาเช่าอยู่บ้างแล้วแหละมันไม่ได้แล้วอ่ะฉันไม่ได้เปิดเช่าบ้านการกุศลซะหน่อยอุ้ยยังเหลือช่องว่างอยู่อีก4ช่อง ซื้อของเพิ่มอีกสัก4ชิ้นเจเจ4ชิ้นงั้นเหรอโน้ตบุ๊กอีกสักเครื่อง โต๊ะ 2 3 4พอก่อน เจ็บปวดถึงจะรู้ว่าพรุ่งนี้จะได้ตังค์เพิ่มแล้วก็เหอะแต่ว่ามันก็ยังกระเป๋าสั่นนะ โอเคขนเอาไปวางแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาประกาศขายแล้วก็ไปทวงหนี้โหดเพราะถ้าเกิดไอ้บ้านหลังนั้นมันไม่ยอมคืนตังค์ให้กับฉันภายในพรุ่งนี้แล้วก็โดนแน่ <laughs> พี่จะต้องโดนผมเอาปืนกระซวกเข้าไปในตูดแล้วก็เป่าซะอุ้ยขนาดนั้นเลยวันนี้อุตส่าห์อารมณ์อร่วยให้หลังนี้เงียบ38อุ้ยจอดเอาท้ายเข้าดีกว่าได้ขนเร็วๆนี่ เอาละครับบ้านละ ไม่ใช่นี่ว่ะ เอาผิดหลังหลังนู้นหลังนู้นนี่บ้านใครวะเนี่ยเดี๋ยวเขาบอกเอ้ยแกเป็นใครแกเป็นชู้เลยแกเป็นชู้เมียฉันเนี่ยผมอยากทำให้ครอบครัวเขาร้าวฉานเพราะผมมาวางของผิดบ้านหลังนี้นี่หลังนี้ โถบ้านก็ดูยากนะเนี่ย แล้วก็โซฟานะครับตอนนี้เรามีอยู่ 2,700 ถึง 3,300 ถ้าวางโซฟาไปอีกตัวหนึ่ง เป็น 3,600 เพิ่มมา 300 ใช้ได้ ฮะวางรัวๆเลยละกันจังหวะนี้ แม่ เจ็ดเค ทั้งหมด 6,900 เฮียอันนี้ผมวางไปแค่15 ชิ้นเองด้วยนะ ได้ราคาโคตรอิ่มเลยหวังว่าจะคุ้มผมว่าไอ้บ้านหลังๆเนี่ยต้องขายแพงครับมันต้องขายแพงเพราะว่าราคาเนี่ยได้แบบ เรทราคากำลังดีเลย ถ่ายรูปชั้น1แล้วก็ชั้น2มีเตียงอยู่เตียงเดียวเป็นห้องหลังคาด้วยเผลอๆหลอนนะบอกก่อนแต่ว่าช่างมันนะครับผมไม่ได้นอนซะหน่อย เสร็จแล้วก็นี่ไงจำนวนที่ค้างชำระ1นี่ไงมันขึ้นมาบอกแล้วก็อีกวันนึงก็บ้านหลังแรกสุดอ่ะเขาก็จะหมดสัญญาเช่าแล้วนะครับอีกแค่วันเดียวส่วนบ้านอีกหลังนึงอีกเหลืออีก15วันอันนี้31ยังเต็มวันเพราะงั้นวันนี้ต้องอย่าให้มันสูญเปล่าอัปเดตรูปภาพโอ้ยอย่างกับบ้าน <laughs> ถ่ายตอนค่ำๆโอ้โหนี่มันบ้าน Resident Evil Welcome to my castle ปราสาทหลอนเนี่ยมันอยู่ที่ 5,600 ถึง 6,000 ใช่ป่ะขอลอง 6,000 ที่ 6,000 6,000 ก่อนโห 6,000 ยังได้โคตรต่ำผมว่า 6,500 500 นี่ไงราคาครึ่งครึ่ง ถูกไปกันเหรอ สัก 5,700 แล้วกัน 700แพงมานิดนึง แพงมานิดเดียวเองนะเฮ้ย แล้วถ้าเป็นสัก 8,000 ล่ะ 8,000 นี่คือค่อนข้างแพงครับ6,000 69 6,900 นี่คือเต็มราคาที่มันแนะนำนะ เต็มราคาที่มันแนะนำเลย ผมสัก 6,800 แล้วกันนะ 6,800 ลดให้หน่อยนึง คือเราจะเอาแพงขึ้นมามันก็ ค่อนๆไปทางเยอะมากนะเพราะงั้นก็ 6,800 แล้วกันเอ๊ะส่งฮอนคูไปส่งขายเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็แค่รอบ้านนี้จะเป็นบ้านหลังแรกที่จะได้ราคางามมั้งนะถ้าเกิดขายออก 6,800 ผมอาจจะต้องพบกับลูกค้าสักประมาณ10 คน แล้วถึงจะมีคนเอามั้ง ไม่รู้แหละแต่ว่าที่ได้ผมจะไม่ยอมให้ราคามันต่ำไปมากกว่านั้นแน่ๆเพราะว่ากูร้อนฉันอยากได้รถใหม่แล้วอ่ะก็เลยต้องรีบๆปั้นตังค์หน่อย ที่รักอาการดีๆอย่างนี้จะเอาตังค์ใช่ป่ะโอ้ที่รักรู้ได้ไงเอาเท่าไหร่วันนี้มีอยู่915งั้นที่รักเก็บตังค์ไว้เถอะ ไม่เอางั้นเหรอวันนี้ฉันไม่เอาก่อนก็ได้915สงสารอะให้เธอเก็บไว้แล้วกัน นอนก่อนเดี๋ยวความสัมพันธ์ร้าวฉานตื่นมา9 โมงเช้า วันนี้ก็เป็นโอ้หักค่าใช้จ่ายในการซื้อบ้านไปนิดหน่อยไม่นิดนะแล้วก็วันนี้วันเสาร์นะครับวันหยุดผมว่าต้องมีคนออกมาเดินโลดเล่นเยอะแน่ๆเลยเดี๋ยวก่อน ทำไมมันขึ้นให้ไปเก็บตังค์แค่2หลัง อีกหลังหนึ่งไปไหน แปลกๆมันหนีไปแล้ว <laughs> ผมว่ามันหนีไปแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงขอเก็บขยะก่อนถ้าเกิดมันหนีไปแล้วแล้วก็แกเจอกับทนายฉันแน่ที่คุยกันภาษาโปรตุเกสซึ่งกูไม่รู้เรื่องหรอก แล้วก็สวัสดีครับคุณค้าสใจบ้านหลังนี้งั้นเหรอหลังนี้เนี่ยโอ้บ้าน2ชั้นเลยนะโคตรหรูอ๋อป่าผมจะมาเข้าห้องน้ำกูปวดขี้มึงว่าไงนะรอเล่นผมจะมาเช่าบ้านเนี่ยประมาณ18วัน18เหรอ6,800ไหวเปล่าผมขอ 5,200 ไม่ออกไป คิวผมเยอะ5,200น้อยไปสวัสดีครับลุงเฮ้ยสวัสดีลุงเช่าบ้านกี่วันครับ15 6,800ไหวไหมครับต่อวันเนี่ยโอ้ราคานี่โคตรถูกเลยบ้านนี้ต้องเป็นของฉันนะฉันอยากได้เอาไปเลย <laughs> โอ้ได้ครับลุงจัดไปเลยสัญญาเช่านี่ไงผมบอกเลยว่าลุงอะป๋า แม่งเสียมาเองเลยผมว่าลุงอะคือถ้าเกิดลุงมาเดินซื้อบ้านเรานะขายออกแน่ๆต่อให้เราตั้งราคา10,000ไม่น่าออกหรอกแต่ว่าตั้งในราคาที่มัน ไม่ร้นจนเกินเนี่ยผมว่าออกเนี่ยลุงแม่งเป็นสุลต่านคือเมื่อพัดที่แล้ว <laughs> ลุงก็แม่งมาเช่าเอาไว้อ๋อนี่ไงไอคนนี้เขาย้ายออกไปแล้ว ตกใจผมนึกว่าจะ <laughs> มันไอคนนี้มันเชิดหนีไปแล้วอะค่าเช่างั้นก็เอาไปครับผมนี่ไงได้มาทีเดียว 8,000 ดีนะที่ฉันไม่ต้องใช้ปืนบนฝาผนังบ้านเนี่ยนะโชคดีของแก แล้วก็ แป๊บนึง ไอเนี่ยก็เป็นบ้านว่างแล้วใช่ป่ะหลัง15เนี่ย นี่ไงโอ้โหทำสเละอะไรเนี่ยมึงฆ่าไข่ไว้หรือเปล่าทำไมคราบกระจายใช่บ้านฆาตกรเหรอมึงทำอะไรอยู่เนี่ย เก็บ ตายใส่พวกมดปลวกแล้วก็ต้องรีบไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ก่อนเลยเพราะว่าวันนี้เราจะต้องขายบ้านหลังนี้ให้ออกแบบทันทีเราจะได้ตังค์เพิ่มขึ้นอีกวันหนึ่ง เจ๊ขอเฟอร์นิเจอร์แบบแพงๆแรงๆจัดมาเลยเบิ่มๆโต๊ะ500เอาแบบกระเป๋าตังค์สั่นเฮ้ยแต่ว่าไอ้บ้านหลังนั้นมันโดนเช่าไปครึ่งนึงแล้วครับเอ้ยโดนเช่าไปประมาณ10 วันแล้ว เพราะฉะนั้นผมว่าไอ้บ้านหลังเนี้ยไม่ต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์แพงไปก็ได้มั้งเพราะว่าผมไม่รู้ว่า เฟอร์นิเจอร์ที่เราเอาไปแต่งบ้านอ่ะมันหายหรือเปล่านะ โอ้ผมไม่รู้มันหายหรือเปล่าเพราะงั้น ผมว่าไม่ต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์แพงมากหรอกผมกลัวว่าถ้าเกิดเราแต่งแพงมากๆแล้วเดี๋ยวโดนย้ายออก แล้วพอบ้านมันหมดสัญญาเช่าที่ว่าเราเช่าเอาไว้กับเจ้าของบ้านอ่ะแล้วแบบพวกเฟอร์นิเจอร์มันจะหายไปหมดอะไรเงี้ย โอ้แล้วแบบว่าเสียเปล่าเลยอะไรเงี้ยเพราะงั้น ไม่ต้องซื้อแพงมากหรอกเนอะหลักร้อยอ่ะโซฟาก็แพงสักตัวก็ได้ <laughs> แพงสักตัวก็ได้อันนี้200 200อันนี้160นี่แน่คอมอีกสัก 4,000 เลย 2,000 ก็ได้แพงๆอีกตัวหนึ่งพอพอแล้ว ไม่อยากจะแต่งเยอะนะฮะผมไม่รู้ดิคือเราต้องรอดูก่อนว่าถ้าเกิดเราหมดสัญญาเช่าเนี่ย เฟอร์นิเจอร์ที่เราเอาแต่งเอาไว้เนี่ยมันจะหายหรือเปล่า ไม่รู้ดิเพราะงั้นบ้านหลังนี้เนี่ยมันโดนเช่าไปแล้ว10 กว่าวันเพราะฉะนั้นก็เลยไม่อยากแต่งเยอะเท่าไหร่ นะแล้วก็เอ้ยลืมเก็บตังค์ไอ้บ้านนู้นด้วย ไม่นะเอ้ยแต่ว่า ผมว่าเขาก็น่าจะเก็บตังค์ไว้หรือเปล่า เก็บตังค์ไว้แล้วแบบว่าพรุ่งนี้ค่อยเอามาให้แต่ว่าหลังๆเนี่ยมันตั้ง 6,000 เลยนะ 6,800 อ่ะสวัสดีครับสุลต่าน ปินปินนี่ครับลุงอ๋อ 4,900 นี่ว่ะปินหลังโทษทีมาค่าเช่าครับเอาไปเลย Thank you man เอาละแล้วก็ขนของเข้าบ้านวันนี้นี่ของไม่ค่อยเต็มบ้านนะแต่ว่าผมว่าประมาณนี้นี่ก็น่าจะได้หลายตังค์แล้วแหละนี่เนี่ยแปะทีก็ 5,000 ว้าว เชี่ยเฮ้ยแต่ไอ้บ้านนี้มันเป็นบ้านแพงนะ ใช่เป็นบ้านแพงอยู่อะ เสร็จที่เนี่ยมันคือบ้านของอัศวินโต๊ะกลมในเวอร์ชั่นปี 2023 จะนั่งประชุมก็ได้หรือว่าจะนอนประชุมกันก็ได้ใช่เป็นแบบว่า work from home สบายๆนะ แล้วก็ตอนนี้ผมวางเฟอร์นิเจอร์ไว้ในทั้งหมดเนี่ย11 ชิ้นราคา 6,500 ผมว่ามันก็ราคาสูงนะ สูงแล้วครับสูงแล้ว เพราะงั้นก็เอาประมาณนี้ไปก่อน ถ่ายรูปบ้าน จริงๆเราใช้รูปเก่าเลยก็ได้นะ <laughs> แต่ว่า กูลืมไปแล้วรูปเก่าเป็นยังไงว้ายขยะลืมเก็บ ที่ซ่องสุมชัดๆเลยชั้นบนเนี่ยขอสกปรกศูนย์แล้วก็อ๋อนี่ไงบ้านมันมี <laughs> เราไม่จำเป็นต้องถ่ายรูปใหม่นี่ไงมันเป็นรูปบ้านมาให้แล้วโอ้ยตัวไอ้บ้านนี่เราเช่ามา 28,000 หลุดทุนยังวะเนี่ยน่าจะยังมั้ง อุ้ย 28,000 นี่แพงอยู่นะผมว่าเฟอร์นิเจอร์แพงๆแบบจัดเต็มเลยก็ได้มั้งไอ้บ้านหลังๆเนี่ยแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันอย่างที่บอกเลยครับเราไม่รู้ว่าเฟอร์นิเจอร์เราจะถูกยึดไปด้วยหรือเปล่าพร้อมกับบ้านเนี่ยซึ่งแต่มันยึดไปเพราะบ้านจริงๆตอนที่ว่าเราต้องส่งบ้านคืนเนี่ยอันนี้คือแบบ <laughs> กูจะเผาบ้านมึงค่ำๆรอก่อนแล้วกัน มันก็จะแบบว่าขาดทุนหน่อยแต่ว่าไอ้บ้านเนี่ยอ้าว เชี่ยเอ้ยเปิด9 โมงเช้าว้า งั้นมาตั้งราคาบ้านนั้นเลยแล้วกันนะ 6,500 ใช่ป่ะพอดีพรุ่งนี้ฉันต้องขายเลยอ่ะ 1,500 เลยกันแบบเต็มเม็ดเต็มเหนียว 6,500 บอกตรงๆว่านี่มันไม่ได้ราคาแพงมากอะไรหรอกนะบ้านฉันเช่าว่าตั้ง 28,000 อ่ะ แต่ก็ ลองดูก่อนก็ได้ถือว่าเป็นบ้านทดลองนะเป็นบ้านรองของใน part แรกเลยเขาไม่รู้ว่ามันซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่ไหน เนี่ยกินซะหน่อย กินแต่ขนมซองสักวันแกจะไขมันอุดตันตายแน่ๆเลยมันไม่มีร้านข้าวดี เอ้ยน้ำมันหมดว้ายเกือบดูหลอดน้ำมันดีนะถึงปั๊มก่อน เยอะ <laughs> เต็มถังก็พี่98 บาท อุ้ยไอ้ตะกี้ผมเกือบแบบว่า ขับเลยไปแล้วแล้วลืมดูหลอดน้ำมัน ไม่งั้นแล้วก็พรุ่งนี้มันได้เดินแน่ๆขอนอนก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าที่รักเรา อ๋อตื่นอยู่ที่รักผมเงียนแต่ฉันไม่ ก็ได้ นอนเหงาอีกแล้ว ที่รักเราได้มีกิจกรรมยามดึกกันกี่วันแล้ววันนี้มีการแข่งขันวันนี้วันอาทิตย์แล้วก็ก่อนไปเก็บตังค์เปิดให้เช่าบ้านหลังนี้ก่อนก็จะเป็น4หลังแบบบึ้ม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 คือเรือ4อันแล้วนี้แก้ว กระดาษมาแล้ว พลาสติก วันนี้ครับรี่เช่ากี่วัน8 วัน 8 วันเองเหรอ เชื่อผมขี้เกียจหาลูกค้าใหม่เช่านานๆไม่ได้เหรอก็กูจะอยู่8 วัน งั้น 6,500 ไหวปะมันก็เกินงบชนิดหน่อยนะแต่ก็โอเคก็โอเค ทำสัญญาเลยเฮียได้ไวมากเลย คนแรกเราก็ได้แล้วอะ แต่ก็ดีไม่เสียเวลาเพราะว่าวันนี้เนี่ยฉันคิดว่าจะเก็บตังค์ให้ได้สักก้อนแล้วก็ไปดูรถซะหน่อยผมว่าจะซื้อรถสักคันนึงไงเราจะเปลี่ยนรถคันใหม่แล้วผมอยากจะลอง <laughs> ไปวัดกับพี่ไบอันโอคอนเนอร์หน่อย เก็บตังค์ครับหวังว่าวันนี้คงมีให้นะค่าเช่าครับเอาไปเลยโอ้วันนี้ไม่ late นะดีดี thank you แล้วก็ดีครับลุงค่าเช่าครับเอาไปเลย 4,900 thank man ไป 25,000 อีกหลังนึงก็น่าจะ 30,000 หลังนี้ 6,800 ใช่ปะ ลุงอีกแล้วเนี่ย สายลุงนี่มันสายปีดีครับลุง 6,800 ครับเอาไปเลยขอบคุณ 32,000 เยี่ยบุยแล้วก็ โอ้เดี๋ยวนะจะซื้อรถเลย <laughs> ผมคิดอยู่ถ้าเราซื้อบ้านแล้วแต่งอีกนี่มันจะได้เงินแบบเป็นก้อนเบิ่มๆดีกว่าไหม เออดีกว่าไหมน่าน่ะดิถ้าเกิดเราไปซื้อรถเลยเราก็ต้องเหมือนต้องเริ่มต้นใหม่ กว่าจะเก็บตังค์มาได้อีกสักก้อนแต่ว่าถ้าเรา พยายามสะสมในการเช่าบ้านไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วนั่นแหละก็จะได้ตังค์เทียบแบบเบิ่มๆเลยแบบตูมเดียวอ่ะ มันอาจจะมีคนงุบงิบงุบงิบอยู่บ้างก็นะคนที่แบบว่าโอ้วันนี้ไม่มีจ่ายพรุ่งนี้ได้เปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าคงไม่บ่อยนักหรอก ผมว่าซื้อบ้านแหละเออเราต้องซื้อบ้านนะซื้อบ้าน อันนี้42,000ไหวเปล่าผมว่าบ้านยิ่งแพงอ่ะจะยิ่งมีมูลค่าเช่าสูงครับก็คือค่าเริ่มต้นอ่ะจะสูง แล้วยิ่งเราใส่เฟอร์นิเจอร์ก็จะยิ่งได้ราคาเช่าบ้านดีขึ้นอีก ไม่แพงครับเฮ้ยแต่แบบแหม รถอะ เปลี่ยนมันเลยหน่อยก็ดีอุ๊ยมีเมลเข้า น่าจะรถใหม่อีกป่ะชัวร์เลยรถคันใหม่มา เมลเข้ารถใหม่นั่นไงตัวแทนจำหน่าย มาครับก็ได้ <laughs> ซื้อเลยสักคันก็ได้มีรถถูกๆไหมอันนี้ก็ซื้อได้ป่ะ ซื้อไม่ได้แฮะสวัสดีครับเจ๊ คืออันนี้ผมไม่รู้ว่าเจ๊แกคุยอะไรกันเนี่ยคุณสามารถเลือกได้ในราคา 7,500 คืออะไรไม่เข้าใจจริงๆเลยเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนภาษา <laughs> คือแล้วก็มาคุยกับเจ๊แกใหม่อีกทีดิเซฟก่อนอยากจะรู้ว่าบทความนี้เจ๊ได้เกริ่นไว้ว่าอะไร เฮ้ยรถอันนี้เท่าไหร่อ่ะ 22,000เฮ้ยรถกระบะ น่าสนใจ เก็บของได้45อุ้ย ใช้ได้ เก็บของได้โคตรเยอะว่าแต่รถคันอื่นมัน อันนี้เก็บไม่ได้นะมันเหมือนจะสามารถเปิดท้ายรถเช็คของได้ว่ารถคันนี้เก็บของได้เท่าไหร่ ใช้ได้ใช้ได้แป๊บนึงนะผมออกแล้วก็ไปตั้งค่าภาษาอังกฤษแล้วก็มาคุยกับเจ๊ใหม่ก่อนเจ๊แกคุยอะไรคุยอะไรงงง English man Hello how can I help you อ๋อ I want to sell my car เราเอารถมาขายได้โอ้แล้วรถอะไรคะรถ Honda ครับผม ฉันให้ราคาที่ 7,500 นี่ดีนะที่ทุกๆครั้งเนี่ยผมไม่เผลอกดอันแรกไปครับมันคือขายไปเลย ทุกๆครั้งผมจะกดอันสุดท้ายตลอดเพราะผมคิดว่ามันคือการยกเลิกซึ่งกูคิดถูกแล้ว <laughs> เกือบไปแล้วไม่งั้นไม่มีรถแน่บอกเลย โอ้แต่ว่าผมว่ารถกระบะ เฮ้ยงั้นเราก็ขายรถคันนี้เราซื้อรถกระบะดิ โอ้ ผมว่าจะเอารถกระบะเลยครับเจ๊งั้นโอเคขายไปเลย นั่นไง หายไปเลยเป็น 40,000 แล้วก็ซื้อไอ้นี่2เหลือ 17,000อย่างน้อยๆเราก็ได้เปลี่ยนรถ นั่นไม่ใช่ หรือคันนี้ขับออกได้เลย คือขับคันอื่นไม่ได้เนี่ยแต่แบบขับไม่ได้นี่ไงขึ้นได้ โอเค โอเคฮะ ว้าว เผลอกดชิปน่ากลัวจังวะยังก็มีระเบิดติดอยู่ท้ายรถกูเลย โอ้แสดงว่ารถบรรทุกคันก่อนหน้านี้เนี่ยมันติดเทอร์โบไม่ได้แต่ว่าคันนี้ติดได้หุยคันนี้ มันรู้แข่งได้หรือเปล่าแล้วก็มีฟาร์มด้วยอ่ะ หวัดดีครับลุงที่นี่ทำอะไรอ่ะฮัลโหล ลุงมาทำอะไรที่นี่ฉันก็แค่คนแก่คนนึงจะทำอะไรก็ได้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแกที่นี่ฟาร์มใช่ป่ะใช่แต่ว่าฉันแก่เกินไปแล้วอ่ะที่จะทำฟาร์มอ่ะนะเพราะงั้นก็เลยคิดว่าจะขายฟาร์มนี้โอ้งั้นก็ขอให้โชคดี ลุงแก เกษียณการทำฟาร์มแล้วลุงจะขายฟาร์ม แล้ว นี่ไง มีไก่ด้วย แต่ว่าลุงบอกว่า coming soon ผมว่าน่าจะ รออัปเดตครับ ใช่ ต้องรออัปเดตแล้วเราจะได้เปลี่ยนจาก อสังหาริมทรัพย์มาเป็นโจรชาวไร่แต่วันนี้นี่ผมขอกลับไปนอนก่อนแต่ว่ารถเราติดในตัสได้เหมือนจะแข่งได้นะคันนี้ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งว่าแต่เราเอารถไปแต่งได้ปะเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไง มันมีขึ้นตรงนี้ มันต้องแต่งได้เดี๋ยวครับ รถอ่ะอันนี้มันร้านแต่งใช่ปะ นี่ไงวาง จอดรถเอาไว้ ดีครับพี่ฮัลโหล welcome มีอะไรช่วยไหมผมต้องการ modify รถครับอันนี้ repair modify นี่ไง เปลี่ยนได้ยันสี ขอสีส้มผมชอบสีส้มฮะเปลี่ยนสีก่อนเลย50 บาท แล้วนี่แหละ อ๋อเพิ่มความทึบความลึกวิก็แต่งได้เยอะอยู่นะเนี่ย อันนี้ เพิ่มเคลือบเงาเข้าไปอันนี้ความ smooth นี่ไงเงา ไงเงาแล้วก็ สีแบบโอ้เป็นโทนสว่าง เอาสักนิดนึง โอเค เปลี่ยนแล้วก็ มีสติกเกอร์ด้วยเย็ดกี้รถคันนี้สีแดง <laughs> ติดสติกเกอร์เย็ด990เลย โห แพงอย่างเลยลายไฟซะหน่อยอุผัดอ๋อมันราคามัน อยู่ที่แต่ละสติกเกอร์ด้วยอุ้ยแล้วโอ้มีเยอะมาก เชี่ยบางอันอัน 2,000 ก็มี อันนี้ ลายไอ้นั่นเลยฟาสภาค2เลย รถของไบรอันเนี่ยใช่ผมจำได้ลายแบบเท่ๆหน่อย แต่ ผม ชอบลายไฟแต่มันแพงจังเลย เป็นพันเลยนะพี่ผมว่าแต่งรถที่มันไอ้นี่ดีกว่าเรามาแต่งอะไรที่มันมีประโยชน์ที่ใช้ในการแข่งขันดีกว่าใช่ฉันว่าจะไปแข่งรถ ล้อแม็กสีแดงอู้อันนี้สวยครับสวยดีสวยดี เท่ไปเลยพี่ 1,800แต่งหน่อยก็ได้แต่เราไม่ต้องแต่งเยอะมากเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวก็เปลี่ยนคันนะเอ้ยแต่ว่ากว่าเราจะซื้อคันใหม่ที่เป็นแบบว่ารถพวกซุปเปอร์คาร์ น่าจะอีกนานเลยเพราะว่ามันแพงซะด้วยดิ เชดเก้ รถยกสูงได้ยกหน้ายกท้ายไม่ เปลี่ยนเย็นป้ายทะเบียนกูเปลี่ยนไปเพื่อไม่เข้าใจ สรุปมันไม่มีให้เสริมความเร็วรถเลยแต่งแต่รูปลักษณ์ภายนอกโอเคอย่างนี้แหละเอางี้เกิดก็ได้ ก็ รู้สึกได้ความแปลกใหม่ดีแล้วก็ <laughs> เชี่ยแต่ในตัสหมดโคตรไวเลยเนี่ยดูดิหมดแล้วในตัสใช้แป๊บๆเองอัตราเร่งยังไม่ทันเท่าไหร่เลยผัว แข่งกับพรีไบอันไม่น่ารอดว่ะงั้นไปนอนไว้ ไปนอนก่อนแล้วกันแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้รถใหม่แล้วอ่ะก็ขนของได้เยอะขึ้นแหละเนอะก็โอเคครับผมก็สำหรับเกมนี้นะก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาไว้ต่อใน part หน้านะฮะเราจะไปประมูลของ อาจารย์เอตัว จะแอบดูกูอาบน้ำอีกแล้วดี <laughs> ไม่ได้ดีโอ้ที่รักขอกอดหน่อยโอ้วันนี้มีอะไรเหรอผมเพิ่งซื้อรถใหม่เจ๋งหมดเลยใช่ไหมโอ้สุดยอดไปเลยเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันใช่แล้วผมก็แห้งเลยแหละเพราะงั้นผมขอตังค์ได้ป่ะ มีอยู่1,800โอ้ผมรักคุณจริงๆเลยโอ้ thank you mate <laughs> โอ้เดินหนีเลยแบบกูไม่อยากคุยกับมึงแล้วโอ้โหคุณนี่น่ารักกับผมเสมอเลยอ่ะนอนแล้ว